สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสแกนหุ้นแล้วก็ดูวิธีการว่าจะสแกนยังไงนะครับ โดยเข้าไปที่ เมนูนะครับ My Scan Market Market Scanner นะครับ เข้าไปที่ Market Scanner นะครับ เราจะอาศัยที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือว่าเราจะใช้ Candle Pattern Bullish นะครับ คือตัวนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปในตัวนี้นะครับ มันก็จะออกมาโอ้โหมากมายเลยทีเดียว แล้วก็มี หลายตลาดนะครับ เราแก้ไขด้วยการเข้าไปที่ตรง รูปดินสอแล้วก็รูป สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ไปตรง select เอา ตัว TFEX ออก แล้วก็เอา derivative warrant ออกนะครับ ก็ให้เหลือแค่เซตกับใหม่นะครับ แล้วเราก็ใส่ที่มันเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือว่าเป็นแนวโน้มการเรียงค่านะครับ ไม่ใส่ดีกว่านะครับ ให้มันเสร็จไปเลยแล้วกันนะครับ ให้มันเสร็จไปเลยนะครับ ก็คือเอาแค่นี้นะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ก็คือ มี candlestick เป็น pattern ที่มี hammer นะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ กด run screen นะครับ ก็จะได้ ทั้งหมดนี้มานะครับ เราก็จะใส่ indicator ที่มองให้เห็นว่า มันจะขึ้นยังไงแล้วลงยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาเรียงค่ากันก่อนนะครับ ก็เข้ามากดที่คำว่า trade นะครับ ให้มันเรียงจาก ค่ามากสุดไปหาน้อยสุดนะครับ เพื่อเราจะได้ดูง่ายๆนะครับ แล้วเราก็กดตรงหน้าจอใหญ่ๆ สุดของกรอบวงชาร์ตนี่นะครับ แล้วก็มาใส่ตรงที่ใส่ indicator เข้าไปนะครับ ใส่ตัวแรกก็จะเป็น Bollinger Band นะครับ ก็ดูแนวโน้มว่าเขาขึ้นหรือลงนะครับ แล้วก็ใส่ indicator อีกตัวหนึ่งก็เป็น linear regression นะครับ linear regression เสร็จเราก็จะใส่อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น MACD นะครับ เมื่อใส่ MACD เสร็จเราก็เอา MACD ขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็ใส่ RSI อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวล่างสุดนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เราก็มี indicator ครบนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้เป็น GPSC นะครับ หุ้นเป็นลักษณะใดนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เราก็ไม่รู้ว่าเขาสแกนออกมาอย่างไรนะครับ แต่ว่า ประเด็นที่เห็นก็คือเขาจะมี hammer นะครับ เล็กๆเนี่ยนะครับ เป็น hammer นะครับ เป็นจังหวะของ hammer พอดีนะครับ ซึ่งถ้าดูจากตัวนี้ก็จะเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ เป็นหุ้นขาลง เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้เล่นนะครับ ก็เขาจะเป็นแนวโน้ม sideway down นะครับก็ราคาก็กดลงมานะครับ นี้ก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ เนื่องจากราคาก็จะไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราดูจากตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า มี MACD นั้นต่ำกว่า Signal นะครับ แล้วก็มี RSI อยู่แค่ 42 นะครับ อันนี้ถือว่าเราสแกนผิดปกติ หมายว่าเราไม่เจอหุ้นที่มันจะขึ้นนะครับ มันก็เป็นที่โปรแกรมนะครับ เพราะฉะนั้นตัว GPSC นี่เราไม่เล่นนะครับ เลยมาที่ตัวที่ 2 นะครับ KKP ตัวนี้นี่สวยงามนะครับ ตัวนี้สนใจนะครับ เนื่องจากว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เป็นมี linear regression sideways up นะครับ ก็ราคายืนเหนือกึ่งกลางของตัว Bollinger Band นะครับ ก็หมายความว่าถ้าเกิดเขาบีบตัวเองเข้ามา บีบตัวเองเข้ามา บีบตัวเองเข้ามา แล้วราคายืนเหนือเขาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับเพราะนั้นตัวนี้เราจะเล่นนะครับ ก็คือว่าเราก็จะกะเก็งดูว่าตอนนี้ก็คือจากจังหวะ ที่อยู่สูงสุดก็คือจังหวะ B นะครับ ลงมาที่ต่ำสุดนะครับ ก็เป็น A นะครับ จำได้ไหมครับ จังหวะของหุ้นก็คือก็จะมี A มี B มี A มี B อย่างนี้นะครับ ก็ขึ้นมา B คือจังหวะที่ทำกำไรสูงสุดนะครับ A ก็คือจังหวะต่ำสุดนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะเข้าทำการ ตอนนี้ก็เป็นจังหวะต้นทุนก็คืออยู่ที่ประมาณ ราคาที่ประมาณ 69 บาทนะครับ 69 บาทนะครับ ก็ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 69 บาทนะครับ ก็ราคาก็จะค่อยไหลขึ้นไปที่ด้านบนไปชน B อยู่ด้านบนนะครับ ก็เป็นจังหวะที่เราจะขายทำกำไรนะครับ ก็คือจุดสูงสุดเขาอยู่ที่ประมาณ 75 บาทนะครับ ก็คือเป้าเขาจะอยู่ประมาณ 75 บาทนะครับ ตัวนี้ก็คือราคาต้นทุนอยู่ที่ 69 บาทนะครับ แล้วก็กำไรก็คืออยู่ที่ 75 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ถือรอขึ้นไปได้เลยนะครับถ้าท่านนักลงทุนเห็นพ้องต้องกันว่าจะเอากำไรจากตรงนี้ก็คือเข้าที่ 69 แล้วก็ถือรอไปที่ 75 บาท พอถึง 75 บาทท่านก็ขายออกนะครับ ก็ดูก่อนนะครับว่ามี MACD อยู่ใน Signal โอเคนะครับ มี RSI อยู่ที่ 55 นะครับ ก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ มี volume เข้านะครับ ครบจังหวะนะครับ ก็คือมี volume เข้า มี RSI อยู่เหนือ 40 มี MACD อยู่เหนือ Signal นะครับ แล้วราคายืนเหนือด้านบนของ Bollinger Band ขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วประเด็นก็คือเขาเป็นลักษณะของ มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ ก็เป็นหัว hammer นะครับ เพราะนั้นในวันถัดไปก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไปนะครับสำหรับราคานะครับเป็นตัวนี้ก็จังหวะก็จะค่อยๆไหลขึ้นไปนะครับ ตัวนี้สำหรับ KKP นะครับ เป็นจังหวะที่ทำกำไรได้นะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่จังหวะหุ้นเป็น sideway up เพราะอย่างนั้นท่านซื้อที่ตรงไหนท่านก็ได้กำไรนะครับ แค่ทนถือไปให้ถึงราคาที่ก็จะไปถึงก็คือ 75 บาทนะครับ ตอนนี้ก็คือ 60 กว่าบาท ราคาเข้า 60 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ทนถือไปถึง 75 บาทท่านก็ได้กำไรนะครับ ถัดมานะครับ BOL นะครับ BOL นั้นเป็นแนวโน้มขาลงเราไม่แนะนำให้ท่านเล่นนะครับ เนื่องจากว่าจังหวะขาลงนะครับ sideway down นะครับ แม้ว่าจะเป็นจังหวะสั้นๆ ตอนนี้ก็คือจะมี hammer นะครับ ก็อาจจะเป็นจังหวะหนึ่งที่ทำกำไรระยะสั้นได้นะครับ ก็คือท่านสามารถเข้าที่ตอนนี้ต้นทุนอยู่ที่ 12.90 บาทนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะทำกำไรไหลขึ้นมาที่ 15 บาทนะครับ เพราะนั้นเมื่อไหร่ที่ท่านถือที่ 12 บาทกำไรที่ 15 บาท ท่านก็หาทางออกได้เลยนะครับ ท่านก็ตั้งคัตเอาออกไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังคงดูดีอยู่นะครับ อยู่ที่มี MACD อยู่ใน Signal แล้วก็ราคา RSI ที่ 47 นะครับ volume ตอนนี้ก็คือรอ volume เข้านิดหน่อยนะครับ ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ยังไงตัวนี้เขาเป็นแนวโน้ม sideway down นะครับ ท่านอย่าถือนานนะครับ ท่านก็ถ้าเกิดได้กำไรท่านก็ขายเอากำไรแล้วก็ออกดีกว่านะครับสำหรับ BOL นะครับ เป็นแนวโน้ม sideway down นะครับ ต่อมานะครับ SGP นะครับ จังหวะ SGP ก็เป็นจังหวะ แรกเริ่มของการทำกำไรนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็น B เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลงมา A ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเมื่อ A ก็จะขึ้นมา B ครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 12 บาทนะครับดูดีๆนะครับ ต้นทุนอยู่ที่ 12 บาท ก็จะค่อยๆไหลขึ้นไปนะครับ ก็จะค่อยๆซิกแซกขึ้นไปที่ 14 บาทนะครับ ประเด็นก็คือตอนนี้เขาอยู่ใต้เส้นสัญญาณนะครับ ก็ยังค่อยๆ sideway ไปเรื่อยๆนะครับ ราคาก็จะ sideway ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ดู volume เข้าด้วยนะครับ ถ้ามี volume เข้า มี RSI อยู่ที่ 40 เมื่อไหร่นะครับ มี MACD อยู่แตะสัญญาณเมื่อไหร่ ราคาก็จะค่อยๆพุ่งไปที่จุด B นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า เกือบจะเป็นแนวโน้ม sideway ไปด้านข้างนะครับ โดยไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ อาจจะค่อยๆเป็นจังหวะ sideway มาด้านข้างสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับสำหรับ SGP นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถัดมานะครับตัว MICRO นะครับ ตัว MICRO เนี่ย เป็นแนวโน้ม sideway down นะครับ ก็ไม่แนะนำให้เข้าเช่นกันนะครับ เนื่องจากว่าเขา sideway down นะครับ มี linear regression sideway down ตอนนี้จังหวะก็อาจจะทำกำไรได้สั้นๆนะครับ เพราะว่ายืนเหนือตัวกึ่งกลางอยู่เหนือ MACD อยู่เหนือเส้น Signal นะครับ แล้วก็มี RSI อยู่แค่ 47 นะครับมีวันนี้ก็มีvolume เข้านิดหน่อยนะครับ เพราะนั้นก็ถ้าเกิดท่านขายทำกำไรได้ท่านก็ขายทำกำไรหมายว่าตอนนี้ถ้าท่านถืออยู่แล้ว ท่านก็ต้องหาทางขาย แถวๆนี้นะครับ อย่าไปถือนานนะครับ ตัวนี้sideway down นะครับ ไม่ควรถือนานนะครับ ถัดมานะครับตัว SICT นะครับ SICT ก็เป็นลักษณะ sideway ออกด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะทำกำไรได้เช่นกันนะครับ ก็อาจจะเป็นตอนนี้ก็ ลงมาที่ A เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือที่จะขึ้นไป B นะครับ ตอนนี้ก็คือว่าให้จังหวะเขานั้น ตอนนี้ก็จะเป็นจังหวะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่าเป็น doji เป็น hammer แบบนี้นะครับ ก็อาจจะมีราคาพุ่งขึ้นไปตรงนี้ได้นะครับ ก็ดูจาก volume ไม่มีนะครับ มีนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า RSI ชี้ขึ้นอยู่ที่ 44 แล้วก็มี MACD อยู่บริเวณเส้นสัญญาณนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็ถือว่าทำกำไรระยะสั้นๆได้นะครับสำหรับตัว SICT นะครับ ถัดมานะครับตัว ICN นะครับ ICN ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ เอ๊ะทำไมหุ้นสแกนเจอแต่แนวโน้มขาลงนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ไม่ควรจะเล่นหุ้นขาลงแบบนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่เจอหุ้นแบบนี้ก็ควรจะไม่สนใจนะครับ แล้วก็ทำกำไรได้นิดหน่อยครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ไม่สนใจเราก็ผ่านไปแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ PGW นะครับ PJW นะครับ PJW โอ้ตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีมากนะครับ เป็นจังหวะที่จะทำกำไรพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็คือว่าจาก กรอบของหุ้นนะครับ ก็จะมีแนวโน้มอย่างนี้นะครับ sideway ของหลักไอของ life cycle ของหุ้นนะครับ จะมีขึ้นลงอย่างนี้นะครับ จังหวะนี้ก็คือจะเป็นจังหวะ A นะครับ ก็จะขึ้นไป B ตรงนี้นะครับ ตัวนี้มา A เรียบร้อยเออมา A แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น A เรียบร้อยนะครับ ราคาต่ำสุดก็พุ่งไปที่ B สูงสุดตรงนี้นะครับ เป็น B ดังนั้นตรงนี้ก็ลงมา A เรียบร้อยแล้วขึ้นไป B นะครับ ทีนี้ก็รอจังหวะถัดไปก็คือ A ก็จะไป B นะครับ ก็คือจังหวะทำกำไรนะครับ จุดที่เข้าตอนนี้ก็คือราคาต้นทุนอยู่ที่ประมาณสัก 4.70 บาทนะครับ ราคาต้นทุนอยู่ที่ 4.70 บาทนะครับ ทีนี้พอเขาดีดขึ้นไปให้ทนถือถึงราคาที่ไปที่ 5 บาทกว่าๆนะครับ ตั้งแต่ 5 บาทจุด27 ขึ้นไปท่านก็เริ่มขายทำกำไรได้เลยนะครับหรือท่านก็ค่อยๆทยอยตามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตั้ง cut loss ตามขึ้นไปนะครับ ตั้ง cut out ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับราคาที่ต้นทุนอยู่ที่ 4.7 นะครับ แล้วก็กำไรท่านก็จะมีมากได้ถึง 5.4 นะครับ พอจะเข้าใจนะครับ ถัดมานะครับ LPN นะครับ LPN ก็เป็นแนวโน้ม sideway down นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่แนะนำให้ถือยาวนะครับ เนื่องจากว่ามีvolume เข้านิดหน่อยนะครับ มี RSI อยู่แค่ 42 นะครับ แล้วมี MACD นั้นต่ำกว่าเส้นสัญญาณนะครับ ราคาก็จะค่อยๆร่วงลงมานะครับ ถึงตรงนี้นะครับ แล้วราคาจะร่วงลงมาที่ 4.38 นะครับ ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ 4.93 หรือ 4.669 นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดท่านเห็นตรงนี้ท่านก็เป็นจังหวะเข้าทำกำไรนะครับ ต้นทุนก็ท่านก็รอเข้าที่ 4.30 นะครับ หรือ 4.36 นะครับ เข้าที่ตรงนี้เสร็จท่านก็รอให้มันไหลขึ้นไปที่ 4.6 4.89 หรือ 4.69 นะครับ แล้วท่านก็ค่อยขายทำกำไรนะครับ แต่โดยทั่วไปหมายว่าโดยส่วนรวมแล้วโดยส่วนใหญ่แล้วไม่แนะนำให้เล่นหุ้นที่เป็น sideway down อย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้ท่านถือหรือว่าท่านเข้าทำกำไรนะครับ ยกเว้นท่านที่เป็นนักลงทุนที่มีประสบการณ์นะครับ ในการรู้ว่าจังหวะดีดเด้งของเขานั้นมีอะไรบ้างนะครับ ให้ท่านนักลงทุนเก่าๆเข้าดีกว่านะครับ ส่วนนักลงทุนหน้าใหม่มือใหม่ก็ หุ้นตัวนี้ไม่แนะนำให้ท่านถือนะครับ TRT ครับทีนี้ TRT ก็โอ้โหเป็นจังหวะสวยงามนะครับ เป็นจังหวะที่ โดดลงมารับก็คือว่าลงมาตรงกลางของ Bollinger Band แล้วก็อยู่ตรงกลางของตัว Linear Regression นะครับ ตัวนี้ดีตรงไหนดีตรงที่มี MACD อยู่เหนือ Signal นะครับ แล้วก็มี RSI ที่ 50 นะครับ เราก็รอแค่ volume เข้าแค่นั้นเอง ตอนนี้ volume ยังไม่เข้านะครับ เราก็รอแค่ volume เข้าแล้วราคามันจะดีดขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ถ้าดูจากตัวนี้ก็จะเป็น B สูงสุดลงมา A A ก็ขึ้นไป B เรียบร้อย จังหวะถัดมาก็ B ก็จะลงมา A นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ มีโอกาสได้ทั้งขึ้นและลงนะครับ แต่ประเด็นคือท่านซื้อตรงไหนท่านก็ได้กำไร เพราะเนื่องจากว่าเขาเป็นจังหวะ sideway up นะครับ ทำไมเราถึงแนะนำให้ท่านเล่นหุ้นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้น เพราะว่าไม่ว่าท่านซื้อที่ตรงไหน สุดท้ายท่านรอสักวันหนึ่งราคาภายใน 80 วันนะครับ หรือภายใน 100 วันนี้ราคามันจะดีดกลับขึ้นมาที่ด้านบนนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดท่านเข้าที่ราคาต้นทุนอยู่ที่ 4.24 นะครับ ราคาต้นทุนอยู่ที่ 4.24 นะครับ แล้วราคาที่ท่านจะได้กำไรก็คืออยู่ที่ 5.05 นะครับ หรือ 5.19 นะครับ ก็ต้องทนถือให้ได้นะครับ ถ้าเกิดท่านเข้าที่ 4.24 ตรงนี้มันอาจจะ sideway ลงมาชนตรงนี้ ท่านต้องทนถือให้ได้ แล้วก็ทนถือต่อไปจนกว่าราคาจะ sideway ขึ้นไปที่ 5.19 นะครับ นี่คือจังหวะแนวโน้มและวิธีการทำกำไรนะครับ คือเราจะให้ท่าน ถือให้ถึงนะครับ ทนถือให้ถึง ทนถือให้ได้ แต่ประเด็นคือ ยังไงมันก็ขึ้นไปได้ เพราะว่ามันเป็นจังหวะ sideway up นะครับ ท่านก็ไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับท่านที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ อยู่ที่ตรงนี้ที่ เคยขึ้นไปเป็นชาวดอยอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านก็ หาทางลงจากดอยตรงนี้ได้ก่อนนะครับ หาทางลงจากดอยตรงนี้ได้ก่อนได้ยังไงด้วยการ เข้าซื้อที่ตรงนี้นะครับด้วยราคาที่เหนือกว่าตรงนี้ 2 เท่านะครับ สมมติว่าท่านติดตรงนี้ 10,000ท่านต้องเข้าที่ตรงนี้ 20,000 แล้วมันก็จะราคาไหลขึ้นมาที่ 5.19 ท่านก็ค่อยขายเมื่อมันเป็นสีเขียวนะครับ ท่านก็จะออกจากดอยได้สบายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นจังหวะทำกำไร ที่ แนะนำให้ท่านทำนะครับ ถัดมานะครับ TEM นะครับทีมนะครับ ก็เป็นจังหวะ sideway down นะครับ อันนี้หุ้น sideway down เราจะไม่สนใจนะครับ เพราะว่ามันเสียเวลานะครับ แล้วก็รอนานนะครับ ถัดมานะครับ JAS JAS เป็นจังหวะ sideway up โอเค ตัวนี้น่าสนใจนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ราคาก็โยนตัวลงมานะครับ JAS ก็มี ราคาขึ้น ค่อยๆขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็น B เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วราคาค่อยๆ sideway ลงมานะครับ จังหวะถัดไปก็คือท่านก็ต้องรอซื้อที่ราคา 3.79 นะครับ ราคาอยู่แถวนี้นะครับ หรือ 3.7 3.6 หรือ 3.5 นะครับ ท่านรอซื้อที่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันสวิงขึ้นไปที่4บาท50นะครับ ท่านก็จะได้กำไรนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นจังหวะที่รอจังหวะให้เขาลงมาต่ำก่อนนะครับท่านค่อยเข้านะครับ อย่ารีบเข้าเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็คือ จังหวะนี้ก็คือ A เรียบร้อยนะครับเขาก็จะขึ้นไป B นะครับ เมื่อจังหวะ B เสร็จเขาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมาที่ A ใหม่นะครับ ท่านก็รอเข้าที่ 3.6 นะครับ ตามนี้นะครับ เนื่องจากว่ามี MACD อยู่เหนือ Signal แล้วก็มี RSI อยู่ที่ 58 นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็ จะโค้งลงตามจังหวะเขาโค้งลงมานะครับ ฉะนั้นเขาจะโค้งลงมา เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยลงมานะครับ แต่ถ้าไม่ลงมาก็อาจจะดีดกลับขึ้นไปตรงนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ คือราคาก็จะโค้งโค้งไปชนตรงนี้แล้วเขาก็โค้งลงมาตรงนี้นะครับ ยังไงสุดท้ายก็ต้องลงมาล่างสุดนะครับ จากเดิมของการขึ้นลงของ cycle ของหุ้นนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าเกิดท่านไม่เชื่อนะครับ ว่าหุ้นเป็นยังไงนะครับ ดูนะครับหุ้นเป็นยังไงท่าน ถ้าเกิดท่านไม่เชื่อนะครับ จะเห็นว่าลักษณะราคาของเขานั้นมีขึ้นมีลงนะครับ จังหวะขึ้นลงของเขานะครับ เราก็จะดูจากตรงนี้นะครับ เมื่อตรงนี้เป็น A ตรงนี้ก็เป็น B นะครับ เมื่อตรงนี้เป็น B นะครับ ตรงนี้ก็เป็น A นะครับ แล้วก็เป็น A แล้วก็เป็น B นะครับ จังหวะมันก็ขึ้นโค้งลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันก็มีโค้งมีขึ้นมีลงอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูแนวโน้มเอาแบบนี้นะครับ ว่ามันก็จะมีขึ้นมีลงอยู่ในกรอบของตัว linear regression นี้นะครับ แล้วประเด็นก็คือสำคัญก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่หุ้นอยู่ในกรอบมาโดยตลอดทำตัวเรียบร้อยอยู่ในกรอบมาโดยตลอด สักวันหนึ่งในวันเวลาถัดไปมันจะมีการพุ่งเลยนะครับ ถ้าหุ้นอยู่ในกรอบ linear regression มาสักระยะหนึ่ง สักระยะหนึ่งยาวๆนะครับ เกือบปีนะครับ ราคามันจะมีการพุ่งทะยานขึ้นไป หรือไม่ก็ทะยานต่ำลงมานะครับ มันจะเป็นจังหวะอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราอธิบายในตัวถัดไปแล้วกันนะครับ ตัว ไปข้างหน้าแล้วกันนะครับ ในคลิปต่อไปด้วยก็ได้นะครับ ว่าจังหวะเราจะดูยังไงตัวไหนขึ้นพุ่งตัวไหนตรงตกลงมาอะไรพวกนี้นะครับ จากแค่ indicator ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ดูแล้วกันนะครับคอยติดตามเราแล้วกันนะครับ ตัวถัดมานะครับ TUB TUBB นะครับ ตัวนี้เป็นจังหวะสวยนะครับ ตัวนี้สวยยังไง เดี๋ยวจะมาดูนะครับ จังหวะสวยก็คือว่า ตรงนี้คือว่าเรารู้แล้วนะว่า ตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น A เป็น B นี่ตรงนี้เป็น B จังหวะเสร็จเขาก็จะค่อยๆลงมาตรงนี้นะครับ สวยยังไงครับ สวยตรงที่ เขาเป็นแนวโน้มจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ จังหวะสวย sideway up ขึ้นไป ไม่ว่าเราซื้อตรงนี้หรือตรงนี้หรือเราจะดอยตรงนี้ก็ตาม แต่ว่าประเด็นคือยังไงแล้วก็ถ้าทนถือซะตรงนี้ก็จะได้กำไรเนื่องจากว่า ราคาเขาจะค่อย sideway ขึ้นไปที่ 3.95 นะครับ เพราะนั้นตัวนี้คือว่า ให้ท่าน รอเข้าที่จังหวะราคาก็ sideway down ลงมาตรงนี้นะครับ ก็คือราคาต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 2.94 นะครับ เมื่อท่านซื้อตรงนี้เสร็จเขาก็จะ ค่อยๆ ดีด sideway ขึ้นไป ชนที่ 3.95 นะครับ ถ้าเกิดท่านไม่เชื่อท่านก็รอดูนะครับ เพราะว่าจังหวะของเขา MACD นั้นชนเส้นสัญญาณพอดี แล้วก็มี RSI ที่ 49 นะครับ ตัวนี้ก็จะค่อยๆ sideway มาด้านข้างอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะค่อยๆราคาตกลงมา พอถึงตรงนี้เสร็จชนตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ภายใน 80 วันก็จะภายใน 100 วันก็จะไปชนตรงด้านบนสูงสุดของตัว linear regression นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวนี้นะครับสำหรับ TRUBB นะครับ ถัดมานะครับ TRV นะครับ TRV ก็เป็นแนวโน้ม sideway down เราจะไม่สนใจหุ้นแบบนี้นะครับ ไม่แนะนำให้เข้าด้วยนะครับไม่สอนแล้วกันนะครับว่าจะทำยังไงนะครับ ท่านนักทุนที่ดูคลิปก่อนหน้าก็จะเข้าใจนะครับ ตัวถัดมานะครับตัว QHOP นะครับ QHOP ก็ลักษณะก็แน่นอนว่าเป็นจังหวะตอนนี้ก็คือมีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปเนื่องจากว่ามีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ดูดีๆนะครับ มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็แม้ว่าราคาอยู่ต่ำกว่า Bollinger Band แต่ประเด็นก็คือเขามีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่า MACD นั้นอยู่เหนือ Signal นะครับ ราคา RSI ก็อยู่ที่ 47 นะครับ แล้วก็มีvolume เข้านะครับ ถ้า volume เข้ามากนะครับ ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปทันทีนะครับ อันนี้ก็มีการมีแรงต้านนะครับมา 2-3 วันแล้วนะครับ ก็มีแรงต้านนะครับ ก็คือว่ามีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ระวังให้ดีนะครับ จะมีการดีดพุ่งขึ้นไปนะครับ จะมีการดีดพุ่งขึ้นไปสำหรับ QHOP นะครับ ก็ถือว่าต้นทุนตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 2.2 2.14 นะครับ ราคาก็อาจจะพุ่งขึ้นไปแถวๆนี้นะครับ ชนที่ 2.25 ก็ถือว่าได้กำไรเสร็จท่านก็ cut ออกไปนะครับ ท่านก็ cut เอาออกนะครับ จังหวะดูให้ดีนะครับ จังหวะนี้นะครับ ถัดมานะครับ ตัวเกษตรนะครับ KASET นะครับ ตัวนี้เป็นจังหวะอะไรดีครับ ก็เป็นจังหวะแนวโน้มนะครับ เมื่อเขา A ขึ้นไป B เรียบร้อยนะครับ จังหวะถัดมาก็คือ B ก็ต้องลงมา A ตรงนี้นะครับ ก็คือต้องรอโซที่จังหวะต่ำนะครับ ก็คือว่าจากตรงนี้ก็คือเขาจะมีโอกาสที่ดีดขึ้นไปแน่นอน เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกเป็น doji นะครับ ก็มีโอกาสที่จะดีดราคากลับขึ้นไป แต่ว่าประเด็นแนวโน้มราคา sideway ส่วนใหญ่เขาจะค่อยๆ sideway ลงมาจนจุดต่ำถึงจุดต่ำสุดนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็คือว่าทำได้ 2 อย่างก็คือว่าทำกำไรระยะสั้นก็คือมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 1.77 นะครับ เราก็อาจจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ได้กำไรนิดหน่อยนะครับ มีแรงต้านอยู่ที่ 1.80 หรือ 1.84 ถึง 1.88 นะครับ แล้วหรือว่าท่านก็ต้องรอรับ หรือว่าท่านจะมารอรับที่จังหวะเขาลงต่ำสุดที่ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าอยู่ที่ราคา 1.58 นะครับ หรือ 1.56 นะครับหรือ 1 1.68 หรือ 1.66 นะครับ 1.8 68 หรือ 1.66 นะครับ ตรงนี้แล้วก็รอให้เขาสวิงขึ้นสวิงกลับขึ้นไปที่ 1.93 นะครับ หรือ 1.88 นะครับทีนี้สมควรเข้าเล่นนะครับ เนื่องจากว่า ภาพโดยรวมก็เป็น sideway up นะครับภาพโดยรวมเป็น sideway up เพราะฉะนั้นแนะนำให้ท่านพยายามเข้าถือทำกำไรนะครับตัวนี้แน่นอนว่าถ้าเกิดเข้าที่ 1.66 หรือ 1.68 จะได้กำไรหลังจากที่ราคาดีดตัวขึ้นไปที่ 1.88 หรือ 1.93 นะครับตัวนี้สามารถเข้าทำกำไรได้นะครับสำหรับเกษตรนะครับตัวจุฑาครับสำหรับวันนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ก็ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับแนวโน้มก็จะเป็นการดีดกลับขึ้นไปนะครับ จุฑาก็จะเห็นว่าเขามีการ ขึ้นมาจากตัว A ตรงนี้ขึ้นมา B ตรงนี้นะครับแล้วจาก B จริงๆก็จะลงมา A อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะค่อยๆ sideway ลงมาตรงนี้นะครับเมื่อเขา sideway ขึ้นไปสูงสุดเสร็จเขาก็จะ sideway กลับลงมาต่ำสุดตรงนี้นะครับตัวนี้ก็ให้ดูตรงดีๆตรงที่ MACD ยังคงอยู่เหนือ Signal นะครับแล้ว RSI อยู่ที่ 55 ก็คงยังมีโอกาสขึ้นต่อได้ประเด็นตัวนี้ก็คือรอแค่ volume เข้านะครับรอแค่ volume เข้านะครับสำหรับตัวจุฑานะครับแต่ประเด็นก็คือตัวนี้ ถ้าเกิดให้เราฟันธงเราก็ฟันธงว่าก็จะเป็นโน้มขาลงโดยส่วนใหญ่ก็คือว่าราคานี้เราก็จะให้ขาลงนั่นอยู่ที่ 55% นะครับแต่ว่าก็จะมีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปเนื่องจากว่า MACD อยู่เหนือ Signal นะครับก็มีโอกาสดีดขึ้นไปอยู่ที่ 45% นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ถ้าเราจะเก็งกำไรตรงนี้ต้นทุนอยู่ที่ 1.1210 นะครับ 1.10 ถ้ากำไรสูงสุดเขาจะได้อยู่ที่ 1.31 นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็คือว่ากำไรถ้าเกิดดีจากตรงนี้ขึ้นไปก็กำไรสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1.31 นะครับแต่ว่าประเด็นตัวนี้ก็คือว่า sideway up นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนราคาก็จะต้องขึ้นไปที่ 1.5 1.7 1.9 อะไรพวกนี้นะครับแต่ก็อีกนานนะครับประเด็นกำไรสั้นๆของเราก็คืออยู่ที่ 1.10 ถึง 1.31 นะครับนี่คือกำไรสั้นๆนะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มทั้งหมดที่เราเอามาอธิบายให้ท่านนักลงทุนได้เห็นกันนะครับว่าจะทำกันยังไงนะครับก็ให้ท่านนักลงทุนไปพิเคราะห์และพิจารณาดูนะครับว่าจะเข้าตรงไหนจะออกตรงไหนนะครับจากที่เราบอกทั้งหมดมานะครับว่าลักษณะของ cycle ของหุ้นจะเป็นอย่างนี้นะครับมีขึ้นมีลงอย่างนี้นะครับ เมื่อมี B ก็ต้องลงมา A เมื่อลงมา A ก็ต้องขึ้นไป B นะครับท่านจะทำกำไรยังไงนะครับก็ดู กันง่ายๆนะครับท่านที่ดูกราฟเป็นนะครับกราฟก็คือว่าเขาจะมีจังหวะขึ้นสูงสุดคือจังหวะที่ทำกำไรสูงสุดนะครับจังหวะที่ลงต่ำสุดเราต้องขายนะครับเมื่อเขาลงต่ำสุดเสร็จเรามาซื้อที่ตรงต่ำสุดนะครับซื้อที่ตรงราคาลงต่ำสุดแล้วมันก็จะพุ่งขึ้นไปที่สูงสุดเราก็ขายที่สูงสุดนะครับเล่นเป็นช่วงๆไปนะครับเราก็จะเล่น การทำกำไรเป็นช่วงๆไปนะครับอย่าถือนานหรือว่าอย่าถือ เขาเรียกอย่าถือเป็น VI แล้วกันนะครับเพราะจังหวะหุ้นช่วงนี้ set จะเป็นขาลงด้วยนะครับเราต้องคำนึงถึงราคาของ set ลงด้วยนะครับถ้า set ลงเราต้องลดพอร์ตลงมานะครับต้อง balance พอร์ตให้ดีนะครับต้อง balance พอร์ตให้ทันนะครับเพื่อให้ท่านนักลงทุนนั้นมีกำไรสูงสุดนะครับเราก็ยังต้องย้ำเตือนกันอย่างนี้ตลอดไปนะครับยังไงท่าน ก็ขอให้ท่านทำกำไรให้ได้นะครับ ก็ยังไงถ้าท่านเข้ามาใหม่ท่านเข้ามาชมใหม่ๆท่านก็ควรจะชมคลิปตั้งแต่ต้นปีมานะครับก็คือของช่องนี้นะครับตั้งแต่ต้นปีมานะครับค่อยๆไล่ดูทีละคลิปแล้วก็ ไปจับผิดจับถูกดูนะครับว่าจังหวะนั้นมันขึ้นจริงไหมจังหวะนั้นมันลงจริงไหมแล้วเป็นยังไงได้กำไรมากไหม ท่านยังจะต้องเขาเรียกจะต้องมีข้อสงสัยหรือมีข้อเคลือบแคลงใจยังไงท่านต้องจับผิดจับถูกให้ได้นะครับด้วยตัวท่านเองนะครับอย่าไปเชื่อใครนะครับการลงทุนนั้นมันต้องมีความรู้นะครับความรู้ก็หาได้จากคลิปในช่อง YouTube นะครับแล้วก็ค่อยค้นหาเอาความรู้ให้เพื่อเข้าให้ตัวเองเพื่อเราจะได้เรียนรู้ต่อไปนะครับถึงแนวโน้มของการทำกำไรนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากฝากให้ท่านเข้าที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับแล้วแต่ยังไงท่านก็ถ้าเกิดท่านได้กำไรจากการดูคลิปในช่องนี้ท่านก็แค่สมัครสมาชิกเข้ามารายเดือนเดือนละ35 บาทเป็นขั้นต่ำนะครับส่วนท่านจะสมัครเป็นกี่บาทก็อยู่ที่ความพึงพอใจของท่านเองนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณนะครับในความ ให้จิตใจกันมานะครับให้ใจกันมานะครับยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ